วันนี้จะเป็นเคล็ดลับแห่งความสำเร็จของปาร์คจองซูค่ะ เวลาเราเริ่มจะทำอะไรเราต้องเลือกก่อนใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณเลือก Atomy แล้วธุรกิจยังดำเนินไปได้ช้าอยู่ คุณต้องย้อนกลับไปคิดถึงความรู้สึกตอนที่เราตัดสินใจเลือกเดินทางนี้ค่ะ สิ่งที่ดิฉันดีใจมากที่สุดก็คือการที่ฉันเลือกทำ Atomy นี่แหละค่ะ การที่ทำงานทุกอย่างจะดำเนินไปได้ เราต้องตัดสินใจเลือกทำมันก่อนถูกไหมคะ ตอนแรกที่คุณตัดสินใจเลือก ดิฉันว่าความรู้สึกที่ทำให้คุณตัดสินใจเลือกในตอนนั้นมันสำคัญมากค่ะ ตอนนั้นเราเลือกทำเพราะอะไร ดูจากวิสัยทัศน์อะไรของ Atomy ถึงเลือกเดินทางนี้ ตอนที่เราตัดสินใจเลือกตอนนั้นมันจะเป็นตัวตัดสินว่า ใครจะประสบความสำเร็จภายใน1ปี 2ปี หรือ3ปี คนที่เลือกเพราะไม่รู้จะทำอะไรดี หรือคนที่เลือกทั้งๆที่ไม่เข้าใจถึงวิสัยทัศน์ของ Atomy คนที่เป็นแบบนี้อาจจะใช้เวลา1ปีเต็มเพื่อหาคำตอบค่ะ พอเราตัดสินใจเลือกไปแล้ว เราต้องทุ่มเททำงานอย่างบ้าคลั่ง แต่นี่เราดันทำไม่ได้ เพราะเกิดจากความขัดแย้งในใจอยู่เรื่อยๆ แม้ตอนนั่งฟังสัมมนาของ Atomy อยู่ก็ยังถามตัวเองว่าฉันจะประสบความสำเร็จได้จริงๆเหรอ ฉันจะประสบความสำเร็จในอนาคตได้ไหม ฉันจะทำธุรกิจขายตรงนี้ได้จริงๆเหรอ ต่างมีเรื่องกังวลมากมายในใจกันใช่ไหมคะ ด้วยเหตุนี้หนทางแห่งความสำเร็จจึงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเลือกของคุณ มันจะตัดสินว่าใครจะประสบความสำเร็จเร็วหรือช้า หากคุณคิดว่าธุรกิจของคุณดำเนินไปได้ช้า เคล็ดลับที่1จงทำให้ตัวเองประทับใจก่อน การทดลองใช้สินค้าด้วยตัวท่านเองก่อน จะทำให้ธุรกิจของคุณขับเคลื่อนได้เร็วขึ้นค่ะ บริษัทของเราเป็นบริษัทกระจายสินค้าใช่ไหมคะ ฉันอยากจะบอกว่าพวกคุณต้องรักและคลั่งไคล้ในสินค้าของเราก่อน ธุรกิจของคุณถึงจะดำเนินไปได้รวดเร็วขึ้นค่ะ ถ้าลองจริงจังแล้วยังไม่รู้สึกถึงสินค้านั้นจริงๆ ให้คุณลองใช้สินค้าเราร่วมกับแบรนด์อื่นดูค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ดีนะคะ ลองเลือกสินค้าที่คล้ายๆกับของเรา ลองซื้อมาใช้ดู แต่ยังไงก็แพงกว่าของเรา แล้วคุณก็จะรู้สึกอารมณ์เสียกับราคาของมัน คุณลองดูเครื่องสำอางสิคะ แค่ essence นะคะของบริษัทอื่นก็ปาไป 2,000-3,000 บาทแล้วค่ะ แต่6 system ของเราทั้งเซ็ตแค่ 3,000 บาทเองค่ะ จะไปซื้อแบรนด์อื่นมาลองใช้คงมือสั่นแน่นอน มีคนบอกว่าดีเลยซื้อ essence มาลองหน่อย มาลองเทียบกับสินค้าของเราดู แต่เล่นเอามือเท้าสั่นเลยค่ะ สั่นตั้งแต่เห็นราคาตอนจะซื้อแล้วค่ะ คุณต้องลองมือเท้าสั่นดูค่ะ ต้องลองเจอเอง ถ้าลองมือเท้าสั่น ควักเงินซื้อเครื่องสำอางแพงๆดู ให้รู้ซึ้งก่อน แล้วค่อยมาเปรียบเทียบคุณภาพกับสินค้าเราดูค่ะ และทุกคนนะคะ จะรักและคลั่งไคล้ในสินค้าเรา จากก้นบึ้งของหัวใจเลยค่ะ รับรอง ก่อนที่เราจะเอาสินค้าไปให้กับใคร ไม่ใช่แค่เอาไปให้เฉยๆ แต่เราต้องมีความคลั่งไคล้ในตัวสินค้าก่อน ถ้าคุณทำสิ่งใดคุณต้องทำให้ตัวคุณประทับใจก่อน ส่วนเวลาที่จะหาเงิน หาเวลาลงทุนนั้นเรามีอยู่แล้วค่ะ ใช่ไหมคะ แต่ถึงแม้คุณลงเงินลงทุนเวลาไปเยอะ ก็ไม่สามารถสู้กับการที่เราแนะนำสินค้าด้วยใจที่รักจริงๆ ผลลัพธ์จะออกมาได้ดีกว่าค่ะ ถ้าดูจากคนประสบความสำเร็จใน Atomy แล้วนั้น คุณจะเห็นว่ามีคนอายุเยอะๆ ไม่ค่อยมีใครที่เป็นคนสูงศักดิ์หรือความรู้เยอะมาก่อนค่ะ แต่คนพวกนั้นเขาก็ประสบความสำเร็จได้ค่ะ แต่เหตุผลที่พวกเขาไม่ยอมแพ้ตั้งแต่แรก จนประสบความสำเร็จกับ Atomy ได้ ก็เพราะพวกเขารักในสินค้าของ Atomy ค่ะ ฉะนั้นทุกคนควรจะทำให้ตัวเองประทับใจในสินค้าก่อนค่ะ ตัดสินใจจะทำธุรกิจอย่างจริงจัง ตั้งใจไปศูนย์การเรียนรู้ทุกวัน แต่ถ้าธุรกิจของคุณยังดำเนินไปได้ช้าอยู่ เคล็ดลับที่2 ออกไปเผชิญหน้ากับสถานการณ์จริง ฉันนะคะพูดเสมอเลยว่า ถ้าจะนั่งเล่นก็อย่ามัวนั่งเล่นในศูนย์ ถ้าตอนเช้า meeting ในศูนย์เสร็จตอนบ่ายให้ออกไปข้างนอกเลย อย่ามัวนั่งอยู่ที่ศูนย์ จะนั่งอยู่ที่ศูนย์ทั้งวันไปทำไม ฉันบอกให้ออกไปข้างนอกหมดเลยค่ะ ให้ทุกคนออกไปข้างนอกให้หมด จะไปนั่งเล่นที่ไหนก็แล้วแต่แต่อย่าอยู่ที่ศูนย์ บางคนพูดแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่มีที่ไปก็ให้ไปบ้านเพื่อนซะ ไปบ้านพี่ ไปบ้านพี่ บ้านน้อง บ้านเพื่อน บ้านใครก็ได้ ไปนั่งเล่นกินชาบ้านพวกเขา อย่ามัวนั่งแต่ที่ศูนย์ เวลาฉันไม่มีที่ไหนฉันทำยังไงดูไหมคะ ฉันจะไปร้านเสริมสวยของพี่ที่รู้จักค่ะ ถ้าไม่มีที่ไปฉันจะไปนั่งแช่ที่ร้านเสริมสวย ไปนั่งเล่นอยู่คนเดียว แต่ว่าพอลูกค้าเข้ามาในร้านเสริมสวย ฉันจะเริ่มเปิดวิดีโอเลยค่ะ วิดีโอข่าว พอลูกค้าได้ยินข่าว เครื่องสำอางที่ถูกพัฒนาคุณภาพให้ดีกว่าเดิมถึง 50 เท่า ลูกค้าคนที่ฟังและสนใจก็จะเข้ามาถามดิฉัน หลังจากนั้นฉันก็เริ่มอธิบาย ถ้าทุกคนอยู่แต่ข้างในไม่ออกไปพบผู้คน คุณจะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จเสียที แต่ถ้าคุณออกไปข้างนอกไปพบปะผู้คน คุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณน่าจะประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน เพราะผู้บริโภคจะเป็นคนให้ความหวังกับคุณค่ะ ความหวังที่ว่า ฉันก็ทำได้ ถ้าคุณตั้งใจร่วมกิจกรรมศูนย์ก็แล้ว ออกไปแนะนำผลิตภัณฑ์ตั้งแต่เช้าถึงดึกก็แล้ว แต่ยังขายไม่ค่อยดี เคล็ดลับที่ 3 ตั้งเป้าหมายของแต่ละวัน เอาชนะคำปฏิเสธ ลองทำและท้าทายตัวเองไปเรื่อยๆ ฉันนะคะ ฉันคิดว่าสิ่งที่สำคัญกว่าเป้าหมายในอนาคตคือเป้าหมายของแต่ละวันค่ะ สิ่งที่ฉันย้ำสอนลูกทุกวันคือการตั้งเป้าหมายในแต่ละวันค่ะ อนาคต เราอยู่ๆไปวันไหนอาจจะตายไปก็ไม่รู้ถูกไหมคะ ฉันเลยคิดแค่ว่าวันนี้ต้องอยู่ดีให้ได้ ถ้าวันนี้อยู่ดีกินดีเดือนหนึ่งจะเป็นไงคะ ก็แปลว่าอยู่ดีกินดีเป็น1เดือนแล้ว คิดแค่ว่าวันนี้เราต้องมีชีวิตที่ดี ดังนั้นคิดซะว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด ถ้าอย่างนั้นเราต้องวางแผนว่าวันนี้เราจะเริ่มทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง วันนี้จะไปศูนย์การเรียนรู้กี่โมง ไปศูนย์แล้วจะทำอะไรบ้าง ถ้าอบรมที่ศูนย์เสร็จแล้วจะออกไปเจอใครบ้าง จะออกไปพบคนอย่างน้อยวันละกี่คน ตั้งเป้าหมายว่าจะออกไปทำงานในทุกๆวัน ตั้งเป้าหมายว่าจะออกไปเจอคนอย่างน้อยวันละ3คน ตั้งเป้าหมายว่าจะโทรหาคนอย่างน้อยวันละ10คน คุณต้องตั้งเป้าหมายอย่างนี้ในทุกๆวัน ฉันจะบอกว่าถ้าคุณเลือกใครแล้ว อย่ายอมแพ้เด็ดขาด อย่ายอมแพ้จนกว่าอะไรคะ จนกว่าเขาจะได้ใช้สินค้าของเราค่ะ แล้วคุณจะสู้ต่อไปได้ค่ะ อย่ายอมแพ้และพยายามจนถึงที่สุดเราต้องไปหาเขา ตอนที่ดิฉันไปแนะนำกับเขาครั้งแรก เขาปฏิเสธฉันค่ะ ครั้งที่2 ครั้งที่3ก็ปฏิเสธและปฏิเสธมา20ครั้ง แต่พวกคุณสามารถอ่านใจเขาได้ไหมคะ เราอ่านใจเขาไม่ได้ค่ะ ในกรณีของฉันนะคะ เมื่อก่อนตอนฉันเปิดร้านค้ามีพนักงานบริษัทประกันค่ะ มาบ้านฉันทุกวันเลยค่ะ แต่ว่านะคะ เขามีเส้นทางของเขาค่ะ พวกเขาจะตั้งเป้าหมายว่าวันวันหนึ่งจะต้องไปร้านไหนถึงร้านไหน ทุกทุกวันพวกเขาจะกลับไปที่ร้านที่ได้เลือกไว้ เขาเลยมาร้านฉันทุกวันเลยค่ะ มาทุกวัน ให้หมากฝรั่งบ้าง ให้ลูกอมบ้าง ให้ทิชชู่บ้าง ทำแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ แต่ฉันรู้จักกับคนขายประกันก็ตั้งเยอะ ไม่มีเหตุผลที่ฉันจะต้องไปซื้อประกันกับเขาเลย แต่ว่าเขามาขายประกันฉันทุกวัน ถึงในใจฉันคิดปฏิเสธเขาอยู่นะคะ แต่ในใจมันเริ่มขัดแย้งกันเพราะอะไรรู้ไหมคะ โอ้เขาตั้งใจทำมาหากินขนาดนี้ ฉันจึงเริ่มเปิดใจรับเขาค่ะ แม้ฉันจะปฏิเสธเขาทุกวันทุกวัน จากตอนแรก 100% อยู่ใจก็ปฏิเสธลดเหลือ 90% แล้วก็ลดเหลือแค่ 80% แล้วก็ลดลงมาเป็น 50% แล้วจนวันหนึ่งในใจฉันก็คิดว่าก็ได้ ฉันซื้อก็ได้ แต่ฉันเริ่มเปลี่ยนแบบนี้เลยค่ะ ใจของฉันยังเปลี่ยนได้เลย ต่อให้เขาปฏิเสธคุณเป็น100ครั้ง ถ้าเราไป1ครั้ง เราจะได้ใจเขา 1% ถ้าเราไปหาเขา100ครั้ง ใจปฏิเสธก็จะหมดไปถูกไหมคะ ถ้าคุณไปหาเขา100ครั้ง คุณเคยกลับไปหาคนคนเดิมถึง100ครั้งไหมคะ ไม่เคยใช่ไหมคะ เพราะคุณถูกปฏิเสธเลยกลัวไม่กล้าไปหาเขาอีก ฉันเลยบอกคุณว่าถ้าเราประทับใจในสินค้า ความกลัวนั้นจะหายไปเลยค่ะ เพราะคนที่น่าสงสารคือเขา ไม่ใช่เราที่พยายามขายของให้เขา แต่เป็นเขาที่ไม่ยอมซื้อสินค้าเรานี่แหละน่าเสียดาย ฉันอยากส่งต่อสินค้าดีๆให้คุณ ไปหาเขาบอกต่อด้วยความจริงใจ บอกไปเรื่อยๆ แม้คุณได้รับคำปฏิเสธจากพวกเขา แต่พวกเขากำลังเริ่มใจอ่อนแล้วค่ะ ฉันเลยอยากบอกว่าคำปฏิเสธครั้งแรกกับคำปฏิเสธครั้งที่100มันไม่เหมือนกันค่ะ ถ้าพูดว่าคำปฏิเสธครั้งแรกคือการปฏิเสธ 100% แสดงว่าคำปฏิเสธครั้งที่10ก็เหลือใจที่ปฏิเสธ 90% ฉะนั้นถ้าคุณเลือกขายกับใครแล้ว อย่าได้ยอมแพ้ค่ะ และพยายามต่อไปให้ถึงที่สุดและทุกคนจะต้องทำตามเป้าหมายในแต่ละวันให้ได้ค่ะ ถ้าคุณตั้งเป้าหมายของแต่ละวันได้แล้ว1เดือนถัดไปคุณจะพบว่าคุณได้พัฒนาและเติบโตไปอีกขั้นค่ะ คุณเชื่อในตัวคุณเองหรือเปล่าว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ เชื่อทุกคนเลยเหรอคะ ทุกคนเชื่อว่าบริษัทจะประสบความสำเร็จได้ใช่ไหมคะ บริษัทประสบความสำเร็จอยู่แล้วว่าไหมคะ ฉันคิดว่าบริษัทเราสำเร็จมากๆ คิดว่าสำเร็จค่ะ และคุณเลือกมองว่าคนที่อยู่ข้างๆคุณต้องประสบความสำเร็จแน่ๆ แต่ดันคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ใช่ไหมคะ คนข้างๆน่าจะสำเร็จเห็นจากงานที่เขาทำอย่างเต็มที่ แต่สิ่งที่เรากลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ คือเราไม่เชื่อในตัวของเราเองค่ะ คนที่ไม่เชื่อใจเรามากที่สุดคือตัวเราเองค่ะ เพราะเรารู้จักตัวเราดีที่สุด เพราะเรารู้ดีว่าตัวเองขี้เกียจ รู้ว่าตัวเองขี้เกียจออกไปพบปะผู้คน รู้ว่าเราไม่ได้ให้ใจกับมัน คนที่เราไม่เชื่อใจมากที่สุดคือตัวเองค่ะ แต่ว่าฉันเชื่อนะคะว่าทุกคนในที่นี้จะประสบความสำเร็จ ถ้าทุกคนทำไมคะ ถ้าทุกคนไม่ยอมแพ้ค่ะ แค่คุณไม่ยอมแพ้ ยังไงก็ประสบความสำเร็จค่ะ ฉันคิดว่าอย่างน้อยคนที่นี่ไม่มีใครที่จะยอมแพ้ ถูกไหมคะ ทำได้แน่ค่ะ อย่ากลัว อย่ายอมแพ้ รักในสินค้า และออกไปทำจริง ทุกคนทำได้ค่ะ สู้ๆค่ะ